ลักษณะจะใส่เสื้อสีเดียวกันนะผู้ใหญ่สยามเกียรตินะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ็ดนี่ผู้ใหญ่นักพัฒนาราชสีห์ภูธรเห็นนะขอบคุณมากลูก โดนัทใช่ไหมชื่อโดนัทเออโบนัสโบนัสขอบคุณมากลูกขอบคุณมากเจริญเจริญได้จะขอลูกขอดูลูกบุญขอทิชชู่อ่ะขอบคุณมากเดี๋ยวขออนุญาตจับไมค์แป๊บหนึ่งพอดีพี่น้องแฟนเพลงในขณะนี้กำลังถ่ายรูปกับน้องต้นข้าวอยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีนักร้องที่มาร้องเพลงบูชาครูเจกเช่นเดียวกันกับน้องต้นข้าวสุริยานะครับนักร้อง ที่กำลังได้รับความนิยมจากการประกวดรายการดังทางช่อง จี พี เอ็ม แกรมมี่โกลด์อยู่ในขณะนี้นะครับกำลังมาถ่ายภาพกับบรรดาพี่น้องแล้วก็วันนี้ได้นำเขาเรียกว่า นำน้ำส้มเกล็ดหิมะนะฮะมาให้พี่น้องได้ทานหมดไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับน้องต้นข้าวจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตนะครับเวลาประมาณสองทุ่มนะแฟนๆนะ สองทุ่มโดยประมาณเดี๋ยวน้องต้นข้าวจะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พี่น้องแฟนเพลงติดตามไปเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องต้นข้าวได้ที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตงานพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เราได้ยินเสียงอยู่ในขณะนี้นะครับวันพรุ่งนี้น้องมาร้องเพลงนะครับก็หลายเพลงเกือบชั่วโมงแล้วนะครับพรุ่งนี้นะมาถึงหัววันรอกันถึงหัวค่ำมาทำบุญกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็อ่ะในช่วงที่น้องได้ถ่ายรูปอยู่ในขณะนี้ก็จะให้ทางด้านคุณฤดีได้ต้อนรับพี่น้องอีกสักครึ่งชั่วโมงเชิญครับ
ฮะ หมดสิ ดับไปแล้วเนี่ย เตรียมแบตเยอะๆเหรอ โอเค ใครใครนะ โดนัทอ่ะน้องโดนัท โบนัส บอยไม้เนาะ โอเคน้องโบนัส อุ้ยสดใสเหมือนกันเลยนะครับ น้องโบนัสนะ โอ้หน้าตาหน้าตาดี อืม อ่าโอเคโอเค โอเค ลุง อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออเออโอเค อ่าโบนัสแล้วก็ต้นข้าวโอเค อ่า สาวแล้ว ครับ อ๋อน้องโดนัท แป๊บนึงนะ ตื่นเต้น ขอบคุณมากครับ กลับกล้องได้ น้องพักก็เหรอ ยังไงน้องพักแล้วเหรอ เอ่อ back backdrop ไหม
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะมาที่ศาลาสุนทรรักษ์แห่งนี้นะคะมาไหว้พระขอพรกันก่อนค่ะปิดทององค์หลวงพ่อนะคะหลวงพ่อประทานพรหลวงพ่อประสบสุขและหลวงพ่อชนะมารค่ะนะขอเชิญได้เลยนะคะ
น้อง น้องไปไหนต่อเนี่ยนะครับตามไปก่อนทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าน้องไปไหนต่อนะครับ น้องไปไหนต่อ โอเค
เชิญด้านบนได้เลยค่ะธูปแผ่นทองดอกไม้นะคะรับได้เลยนะคะ หนูหนูยืนให้ลูก แหมคุณแม่เอาซะหน่อยมาจากอยุธยาเลยนะคะ
แม่คุณแม่ นี่คุณแม่คุณแม่
รับธูปแผ่นทองดอกไม้นะคะไหว้พระขอพรพระด้านในก่อนได้นะคะปัจจัยใส่ตู้ตามกำลังศรัทธาได้เลยค่ะ
อยู่ไหนเนี่ย อยุธยาเหรอครับ โอเค เอาจัดไปคุณแม่
อย่าลืมหยิบพวงมาลัยไปด้วยนะคะพวงมาลัยไปไหว้พี่พึ่งด้านในนะคะ
ครับ โอเคโอเค โอเคน้องต้นข้าวกลับแล้วนะครับ กลับแล้วใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราไปส่งน้องต้นข้าวกัน อ่ะ นะครับ แล้วผมจะใส่รองเท้าทันแล้วมั้ยเนี่ย เดี๋ยวเราไปส่งน้องกันนะ โอเคส่งน้องนะครับเดี๋ยวน้องพรุ่งนี้มาขึ้นร้องเพลงนะทุกคนสองทุ่มนะ เอฟ ซี มารับชมน้องด้วยนะพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งน้องกัน นะครับส่งน้องส่งน้อง วันนี้น้องก็เหนื่อยนะแต่ก็โอเค นะครับ ไปครับน้องเราไปส่งน้องกัน
เชิญด้านบนได้เลยนะคะทำบุญไหว้พระกันค่ะแล้วค่อยเดินเที่ยวตามจุดต่างๆหรือว่าในงานนะคะ ปีนี้นะร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้เราได้เที่ยวได้ชมได้เลือกซื้อกันค่ะ เมื่อสักครู่นี้เดินไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะคะรู้สึกอร่อยแล้วก็รู้สึกว่าคนเยอะนะ
นี่นะครับน้องต้นข้าวมีพี่เลี้ยงนะไม่ต้องกลัวนะครับ น้องไม่เหงื่อมีร้อนเดี๋ยวพี่เลี้ยงมีพัดลมมีทิชชู่ให้นะครับผม เดี๋ยวยังไงแมงกะบี้ก็ดูตารางงานของน้องนะถ้าน้องไปที่ไหนถ้าผมถ้าผมรู้ข่าวผมก็จะได้ไปไลฟ์แล้วก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม แต่ตอนนี้คือ พรุ่งนี้น้อง น้องอ่ะมางานนะครับพรุ่งนี้นะ
ถวายสังฆทานด้วย แล้วก็จะมีการทำบุญประจำวันเกิดด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุนะคะร่วมกันปิดทองหลังลูกนิมิตนะแรงบุญแรงศรัทธาของเราวันนี้จะเป็นกฐินสามัคคีค่ะ
เอายายจับมือยายได้จับมือแล้ว
ให้เราทุกคนนั้นร่วมกันนะสามัคคีกันเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนซ่อมแซมนะ
<laughs> โอเค
กระเบื้องหลังคาเอ่อกระเบื้อง ศาลาการประเรียนแห่งนี้นะคะให้แล้วเสร็จก็คือมีความสภาพที่สมบูรณ์แบบนะเพราะทุกวันนี้นั้นเอ่อ กระเบื้องก็คือผุพังแล้วนะต้องการแรงบุญ
น้องน้องต้นข้าวตัวจริงเป็นไงครับ
กันค่ะคนละเล็กละน้อยช่วยกัน
นี่พรุ่งพรุ่งนี้มาดูคอนเสิร์ตน้องไหม
เชิญด้านบนได้นะคะ
นี่นะครับ
ได้เงินได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เลยค่ะ
อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปส่งน้องต้นข้าวกันนะครับทุกคน แต่ระหว่างทางอาจจะมีการถ่ายรูปกันได้นะประมาณนี้
ค่ะ
นะครับ
อ่าที่มือของฤดีมีไม้มงคลอยู่สามด้าน นะขอเจ้าภาพใครจะเป็นเจ้าภาพติดไม้มงคลกับฤดีบ้างคะติดปุ๊บผ้าป่ากันค่ะเดินถวาย
เดี๋ยวแมงกะบี้เก็บหลังไง นะฮะ
ทำบุญกันค่ะ
YouTube อยู่หน้าผมเก็บหลังไง
ขากลับได้ลูก
แล้วน้องไปซ้ายหรือไปขวาเนี่ย
กันนะคะ
ซ้ายหรือขวาน้อง
จะไปศิลปิน
ซ้ายหรือเปล่าออกไปซ้ายนะฮะออกมาด้านหลังไม่น่าล่ะไปดักด้านหน้าแล้วไม่เจอ น้องมาจากทางด้านหลังนะครับ โอเค น้องมาตรงนี้นะครับเราก็ไม่รู้น้องไปไหนนะฮะ กลับใช่ไหม ขอถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับโอเค น้องมาถ่ายรูปนะครับกับศิลปินหรือเปล่า นี่ไงสยาโม และแล้วเราก็เจอสยาโม อ่า แล้วแล้วเขาก็ได้เจอกัน ตอนนี้แมงกะบี้ได้เจอสยาโมแล้วด้วยนะครับ น่ารักทั้งสองคนนะครับ ไปไงต่อไปไงต่อ ใครอะใครใครอะใคร เราก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ใคร ไหนอ๋อคนนู้น อ๋อ เรารู้แล้วคุณเพชรคุณเพชร โอเค ลูกเพชรไปยืนข้างนึงเลยนะแม่อ่า
เพราะทุกปี ก็ต้องช่วยส่งข่าวสารเด็กๆ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยไปถึงต่างประเทศไล่ไปเปลี่ยนแปลงนายกรายใหม่ก้าวไกล ทีมบอยเหรียญนี่คือความน่ารักที่มีและที่มีและอยู่ที่ นะขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีในหน้าบริษัทไทยไหทองคำโปรโมเตอร์ใหญ่ มอบเพลงนี้อันอีกด้วย
ยินดีค่ะอยากเข้ามาอย่างทุกทีค่ะ
ทีมงานคนดูด้วยนะ ว่า ขอบพระคุณด้วยความยินดี นะฮะทีมงานของสาวลำไยไหทองคำขอบคุณคุณคีย์บอร์ดหนุ่มหล่อจากอู่ทองนะจากวงเพลงออสตา
อ๋อโอเคส่งน้องขึ้นรถนะครับ
ที่หน้าที่ไม่อยากเด็กเองอย่างนี้เออ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและท่านผู้ชมทั้งหลาย ในขณะนี้ท่านกำลังชมการ ถ่ายทอดสดแพร่ภาพทั่วประเทศและอีกหลายๆประเทศโดยช่องวิดีโอโชว์สินเทเลวิเชีย เอ็มสตูดิโอ ด้วยนะครับขอบคุณชาย
โอเค
คนที่นั่งอยู่
มันจะกลับแล้ว
ใจ
ฮะเอาลำไย เอาลำไยลำไยเอาลำไยมา ลำไยครับ ลำไยกับน้องต้นข้าวอ่ะ น้องลำไยไปแล้วนะครับ โอเคน้องต้นข้าวกลับแล้วนะฮะ โอเค
ในคราวนี้ความสมปรารถนาของทุกคน ที่ทำให้เรื่อง
ไปแล้วไปแล้ว โชคดีนะน้องต้นข้าวโชคดีนะครับ พรุ่งนี้รอน้องอยู่นะครับ พรุ่งนี้จะรอดูน้องนะครับ bye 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 เดินทางปลอดภัย bye bye นะน้องต้นข้าวนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีได้เจอน้องต้นข้าวเป็นครั้งแรก ตัวจริงเสียงจริง นะครับ นี่แหละครับซูเปอร์สตาร์นะครับ bye bye ไปแล้ว โอเค ไปแล้วนะทุกคนนะครับ โอเคพรุ่งนี้เดี๋ยวรอรับชมไลฟ์สดแล้วก็คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ